ถางหญ้านิดหน่อยนึงค่ะ ที่สวนของน้องสาวค่ะ อันนี้ฝีมือคุณครูนะคะ แต่ผ่านไป 3 วันค่ะ ไม่ได้เข้ามาในสวนปรากฏว่า โอ้โห เขียวชอุ่มเลยค่ะหญ้าค่ะหญ้าค่ะหญ้าค่ะขึ้นสูงมาก เลยถอดใจค่ะ ถอดใจว่ายอมแพ้ค่ะ เดี๋ยวให้น้องสาวพี่สาวจัดการเองนะคะ มันขึ้นสูงมาก ๆ เลยค่ะ มาก ๆ เลย อันนี้คุณครูก็ถางนะคะเนี่ยถางออกจากต้นไม้ค่ะ ถางได้แล้วมันก็ขึ้นพึบเลยค่ะ3 วันผ่านไป เพราะว่าพอฝนตกปุ๊บโอ้โห เต็มเลยค่ะ เนาะ เนี่ยมันขึ้นแบบ ต้องพูดคำว่ายอมแพ้ค่ะยอมแพ้กับหญ้าที่ขึ้นค่ะ เนาะเนี่ยเต็มเลยอะ มันขึ้นรวดเร็วมากค่ะ ก็จะดูแลแค่เอาหญ้าออกจากต้นไม้ต้นผักหวาน 4-5 ต้นค่ะเนาะเนี่ยต้นมะกรูด แล้วก็ต้นผักอันนี้ค่ะกินได้เนี่ย ก็จะดูแลไม่กี่ต้นนะคะมะนาวเนาะ เอาหญ้าออกแค่นี้ค่ะอ้อย